สวัสดีครับ ผมธีรยุทธ ศักดิ์วิราชกุลครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับ กลุ่มทรัพยากรบุคคลครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางกลุ่ม เอช อาร์ นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับสนุกคิดแล้วก็ได้ผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ในวันนี้น่าจะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่ารางวัลนะครับที่เราได้สุ่มขึ้นมาจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดร้อย กว่าท่านนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางเราพยายามที่จะให้เพื่อนพนักงานนะครับมาร่วมกันคิด นะครับว่าในองค์กรเราควรจะมีแนวคิดที่ดีๆนะครับในการช่วยกันพัฒนาองค์กรยังไงได้บ้าง ในส่วนของกิจกรรมนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่ากิจกรรมสนุกคิดเองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรามีเป้าหมายนะครับที่จะให้เพื่อนพนักงานเนี่ยนะครับร่วมกันคิดสร้างสรรค์นะครับพยายามที่จะเปลี่ยนทัศนคติของเรานะครับว่าในทุกมุมมองนะครับน่าจะมีความคิดที่เป็นบวกในความคิดที่สร้างสรรค์ได้นะครับเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เพื่อนพนักงานเนี่ยมีทัศนคติดังกล่าวนะครับแล้วก็ในการทำกิจกรรมนะครับก็ในช่วงแรกนะครับกิจกรรมครั้งแรกที่ผ่านมาก็เป็นกิจกรรมที่เป็นคำถามกว้างๆนะครับเพื่อให้เพื่อนพนักงานนะครับ คิดนะครับว่าเออสิ่งที่ผ่านมาในแต่ละวันเองเรามีการทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อการต่อยอดในกิจกรรมในครั้งต่อๆไปนะครับในกิจกรรมครั้งต่อๆไปนะครับก็คงจะมีแนวคิดหรือแนวคำถามที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อนพนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะให้ความคิด สร้างสรรค์ออกมานะครับเพื่อช่วยกันพัฒนาองค์กรให้มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็จะได้มีความสอดคล้องนะครับกับวัฒนธรรม ไอ แอม เอ็น ที ของเราด้วยนะครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนพนักงานนะครับที่ยังไม่มีโอกาสหรือยังพลาดโอกาสที่ผ่านมาในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งแรกนะครับก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนพนักงานเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อๆไปนะครับที่เราคงจะมีการทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับเร็วๆนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ